ครับผมก็ซีรีส์ธรรมะเรื่อง นางวิสาขานะครับ คือเป็นความตั้งใจก็มีโอกาสได้เจอกับคุณฮันนี่ณภักดิ์ นะครับ ก็เจอกันตามงานแล้วก็เราก็ได้มีโอกาสได้คุยกัน แล้วเราก็เจอเขาครั้งแรกเราก็รู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนนี้สวยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้ว่า อยากจะร่วมงานกัน แล้วก็ได้มีโอกาสคุย แล้วก็ได้มีโปรเจกต์แล้วก็ได้นำมาคุยกัน และหลังจากนั้นก็ มีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำอะไรเพื่อส่งเสริมพระพุทธศาสนา แล้วเราก็มีแนวคิดแนวเดียวกัน แล้วก็มีความรู้สึกว่า ก็เลยเชิญคุณฮันนี่เนี่ย มาเป็นนางเอกให้กับซีรีส์เรื่องนี้ครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าผู้ที่จะมารับบทนางวิสาขาเนี่ย ก็ค่อนข้างยากนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นพุทธประวัติ แล้วก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างละเอียดอ่อน แต่บังเอิญเรามีความโชคดีที่แบบว่า ธรรมะเหมือนกัน แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุย แล้วก็ ทางคุณฮันนี่เองก็เป็นคนปฏิบัติ แล้วก็ ทำบุญอยู่ตลอดอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าใครได้ติดตามอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าผู้หญิงคนเนี้ย มันตรง แล้วก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยตรงกับ character เลยมีความรู้สึกว่า เอามาทำเป็นนางวิสาขาก็เลยเชิญคุณฮันนี่มาเล่นเป็นนางเอกครับ
ก่อนอื่นนะคะฮันนี่ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ รู้สึกปลื้มใจที่เวลาเราไปไหว้พระหรือปฏิบัติแล้วก็ภาวนาบอกว่า นอกจากว่าเราจะกตัญญูกับมารดาบิดาแล้วเนี่ยก็ขอให้ชีวิตหนึ่งก็ได้มีส่วนที่เผยแผ่พุทธศาสนา ก็ดีใจที่พี่ชายมาพูดคุยกันแล้วก็มาลงถึงเรื่องนี้ค่ะนางวิสาขา แล้วก็อยากจะเผยแผ่เรื่องนี้ให้ประชาชนหรือเด็กๆที่ได้เรียนหนังสือหรือได้อะไรต่อไปได้รับรู้ประวัติของพระพุทธเจ้าด้วยค่ะส่วนตัวของฮันนี่ก็คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพระพุทธเจ้าพระพุทธประวัติฮันนี่ก็อยากจะทำให้ดีที่สุดก็มีการเรียนการแสดงเพิ่มเติมเรียนรู้ถึงขั้นของ นางวิสาขาว่าท่านเป็นเช่นไรความเป็นมาเป็นอย่างไรเพื่อที่จะได้ นำบทนี้ออกสู่สายตาประชาชนให้ดีที่สุดค่ะ
ตัวผมเองนะครับ ผมคิดว่าผมก็เป็นชาวบ้านหรือว่า
โอ้ <chuckles>
บุคคลหนึ่งที่อยู่ในเรื่องนี้นะครับในเรื่องของวิสาขานี่
เออ
แต่ไม่เชื่อมั่นในพระพุทธศาสนา
ค่ะ
แบกเข้าทางเลยครับตอนนี้ประเทศเราแล้วก็สื่อสารมวลชนที่ได้รับกันอยู่ทุกวันนี้ ผมเองเนี่ยเป็นคนที่รักและเคารพศาสนามาก แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ทุกคนดูอยู่ทุกวันเนี่ยผมอยากให้ทุกท่านนะครับให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ซีรีส์เรื่องนี้ครับ ฉายออกมาเร็วๆทำให้จบเร็วๆเพื่อให้มารู้ว่า
ค่ะ
อะไรดีอะไรชั่ว อะไรที่มันตัวจริงอะไรมันตัวปลอมอะไรคือตัวสร้างเรื่องอะไรคือตัวละคร ที่มันไม่ใช่อ่ะที่มัวแต่จ้องทำลายศาสนา ผมเนี่ยแหละครับจะทำให้เรื่องนี้ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าอันนี้เครียดนะเนี่ย
โอ้
พอได้จังหวะพอได้จังหวะเนี่ย
สามีสามี
พอได้จังหวะได้พูดเนี่ยบอกว่ามันอึดอัดมานานแล้ว
ค่ะ
มันเรื่องอะไรกันนักหนา
อืม
ศาสนาเรากำลังจะเสื่อมหรือยังไง อย่าทำอย่างนั้นครับรีบดูเรื่องนี้ผู้กำกับครับรีบทำให้เสร็จแล้วเอามา ผูกกับเหตุการณ์ปัจจุบันให้ได้ครับขอบคุณครับ
โอ้โห
ค่ะ ค่ะก็เรื่องนี้นะคะรับบทเป็นแม่ของพระเอกนะคะก็
เป็นเมียผมอะ
เป็นสามีของพี่ถั่วแระ
เป็นสามีหรือภรรยาเป็นสามีหรือภรรยา
เอ้ยเป็นภรรยา
ไม่เพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ย
เป็น เป็นภรรยา
แม่เขิน
เป็นภรรยาของอาถั่วแระนะคะก็เป็นเรื่องราวนะคะเกี่ยวกับว่าการที่จะ
ครับ
<chuckles> อะไร
อะไรอะ
ค่ะก็รับบทนะคะก็มาดูแลนะคะน้องบอลนะคะก็เคยร่วมงานกันแล้วนะคะจากเรื่องหูนานมาก
นะครับ
สุริยันจันทราช่อง3
อาต้อยตอนนั้น
ใช่ค่ะนะคะก็พยายามนะคะว่าซีรีส์เรื่องนี้นะคะจะช่วยเผยแผ่นะคะแบบว่าเกี่ยวกับพุทธศาสนานะคะพวกเราตั้งใจมากนะคะก็ฝากอีกหนึ่งผลงานด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะน้องบอล
พูดไปหมดแล้วอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ ค่ะน้องบอล
ครับบอลก็รับบทเป็นปุณณวัฒนะนะครับก็ เป็นสามีใช่ไหมครับของนางวิสาขานะครับผมก็เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่เผยแผ่พระพุทธศาสนาด้วยนะครับก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งนะฮะที่ได้ทำ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้ของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับจริงๆแล้ว
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์พูดนะครับอยากจะให้ตอนนี้สมัยนี้ตอนนี้นะมันเกิดเรื่องอะไรมากมายอย่างนี้นะฮะก็อยากจะให้ได้อีกมุมหนึ่งของพระพุทธศาสนาที่แบบถูกต้องจริงๆบ้างอยากจะให้รับรู้แบบนี้
ครับ อืม ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะพี่เรนะคะก็เป็นแม่ของนางวิสาขานะคะก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณชายแล้วก็จัดนะคะที่รับเลือกมานะคะก็อย่างที่ทุกคนบอกว่าอยากให้ เรื่องนี้เป็นตัวอย่างหรือว่าเป็นบทเรียนหรือเป็นคำสอนนะคะกว่าคนคนหนึ่งจะปฏิบัติหรือว่าจะฝึกอะไรสักอย่างเนี่ยต้องใช้เวลานานนะคะก็อย่างไรก็ฝากติดตามนะคะละครนางวิสาขาด้วยนะคะฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมว่าปู่แสงไม่ผิดนะฮะ
โอ้
เรื่องอะไรวะ
โอ้ย
เออ
นางวิสาขา
โทษโทษโทษก็เป็น พ่อของ นางวิสาขาครับ
ค่ะ
ก็เป็นคนดีฮะถั่วแระเป็นคนร้ายไม่ทราบ
แต่หลังๆดีครับ
ดีค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ไหม
ครับผมก็ตามที่พี่ถั่วแระพูดนะฮะเพราะว่าอยากให้ละครนี้ออกมาไวๆ
ใช่
สังคมจะได้รู้ว่าอะไรชั่วหรืออะไรดีครับ ฝากไว้ด้วยครับผม
ครับอ่ะกล้อง
ครับผมก็เล่นรับบทเป็นสัญชัยครับเป็นเพื่อนของคุณปุณวัฒนะนะครับ
ก็หลังจากบวงสรวงนะครับเราก็จะ fitting แล้วก็เริ่มถ่ายทำกันเลยนะครับ ปลายเดือนนี้ก็ถ่ายทำแล้วนะครับแล้วก็คิดว่าจะได้ติดตามชมกันปลายเดือนหน้าเลยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราตั้งใจทำสิ่งดีๆ เพื่อสังคมเราในปัจจุบันนี้นะครับได้รับการตอบรับที่ดีแล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีดังนั้นงานที่ดีๆเราก็จะรีบทำแล้วก็ออกมาให้ได้ชมกันครับ นะครับรับชมได้นะครับทางช่อง 5 นะครับแล้วก็ทาง IPM แล้วก็ YouTube ช่อง 9 Star Channel ครับ 9 Star Group ครับครับผมก็ฝากซีรีส์เรื่องนางวิสาขาด้วยนะครับเป็นอะไรที่เราตั้งใจมากๆแล้วก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะครับไม่ว่าจะเสื้อผ้าหน้าผมนะครับเราก็ได้ทีมงานมืออาชีพนะครับอย่างเสื้อผ้าก็ได้รับการสนับสนุนจากร้านพิญญานะครับของคุณไอรีนนะครับแล้วก็ production เรื่องนี้เราบอกเลยว่าเราอยากทำออกมาให้สวยที่สุดแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆนะครับเพื่อ ให้สมกับ ซีรีส์ธรรมะเพราะว่าหลายคนพอบอกว่าพอเป็นซีรีส์ธรรมะเนี่ยทุกคนก็มองในแง่ว่าเอ๊ะจะทำออกมาเป็นยังไงจะดีหรือเปล่าหรือจะทำแบบ ผ่านๆไปแต่เรื่องนี้ครับชายแฮกกลับมาเป็นผู้จัดจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดครับ